เนี่ยนะคะ ไซส์นี้แล้วกดบันทึกเลย ที่ทุกคนเห็นหน้าจออยู่ตอนนี้คือมันทำได้ในแนวตั้งอย่างเดียวนะคะ มันเป็นแอปง่ายๆในการเปลี่ยนไซส์และการทำคลิปค่ะ วันก็เลยใช้แอปนี้ ชื่อว่าแอป Pocket Video มันโหลดได้เฉพาะ iPhone และ iPad นะคะทุกคน ตอนนี้วันได้ละ 1 คลิปนะคะ วันก็จะเอามาที่เพจของตัวเอง ตอนนี้วันมีเพจ 2-3 เพจแล้วนะ ขอต้อนรับแล้วก็เข้าสู่การใช้งาน โอเค เดี๋ยวมานั่งอ่านเด้อ ตอนนี้ไม่ว่าง <laughs> นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สร้างคลิปเรียว วันจะลงเรียวล้วนๆนะคะ แล้วลองดูค่ะว่า
วันนี้แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักดอกหญ้า
เป็นยังไง คลิปสั้น 90 วิ
ทางจักรยาน
ไปลงตรงเรียวครับโอเคค่ะ
มาจากสวีเดน
ไอ้ไหม
คาโมไมล์ค่ะ
แล้วลองมาดูกันค่ะ คลิปแรกนะคะ เสร็จ จบ สิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือแฮชแท็กนะคะ วันก็จะใช้ว่าความสวยงามในยุโรป อันนี้วันใช้เกณฑ์เดียวกันกับการสร้าง YouTube เลยค่ะ แล้วก็ใส่แฮชแท็ก ใส่คำว่าใส่ภาษาอังกฤษนะคะ ดักฝรั่งเผื่อจะมีฝรั่งมาดูบ้างนะคะ แล้วก็ดอกไม้สวยๆ ธรรมชาติ มันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละไอ้ไหม เพราะว่าอันนั้นน่ะเพจเก่าของวัน วันลงคลิปมากกว่า มันน่าจะเป็นเหมือน YouTube นะคะ เดี๋ยววันจะสรุปให้ฟังนะคะ แล้วก็ใส่เกี่ยวกับท่องเที่ยวทั่วโลก วิวสวยๆ ลองดูค่ะ ลองดูค่ะทุกคน นี่เสร็จแล้วนะคะ 1เรียวคลิป คลิปเรียว คลิปเรียว เราเปิดช่องใหม่ สดๆร้อนๆให้ทุกคนเห็น เสร็จแล้วค่ะทุกคน ใช้เวลา 5 นาที เดี๋ยววันอ่านข้อความนะคะ พี่ต้อปะ เดี๋ยวจบไลฟ์ละ เตรียมตัวออกได้เลยนะคะ <laughs> วันจะไป เก็บสตรอเบอรี่กับช่องต้อหลาพาเพลินสวีเดนในช่อง YouTube นะคะ ติดตามรอชมป้าสุสายฮากล้าตาย hardcore บ้าๆบอๆคนจะดูไหม Facebook มันเป็นตัวของตัวเองค่ะป้าสุถามวันไม่ได้หรอก ถ้าวันวันก็ดูคนเดียวไม่ได้มีผลอะไรนะคะทุกคน แต่สิ่งที่วันอยากฝากให้ทุกคนตรงนี้ก็คือ Facebook มันกำลังกระตุ้นนะคะ ก็คือกำลังแย่งส่วนแบ่งทางการตลาด ใครทำเพจตอนนี้คุณก็เปิดสร้างรายได้ได้เหมือนกันหมดค่ะ แต่ใครจะมีรายได้ดีหรือรายได้น้อย มันอยู่ที่ฝีมือจริงๆนะคะ สุดท้ายแล้ว มันอยู่ที่ฝีมือ เอาป้าสุตอนนี้ป้าสุมีคนดู2คนละ ไอ้คมกับวัน2วิวแล้วค่ะป้าสุไปทำเลยไปทำเลย แต่ว่า ตอนนี้วันเริ่มเห็นนะคะ คือวันเห็นคนทำเพจ เพจและ Facebook มันแตกต่าง เพจและ YouTube มันแตกต่างกันตรงที่ว่า YouTube ห้ามแลกซับแลกวิว แต่เพจแลกไปเลยค่ะทุกคน มันจะมีคำว่ากดติดตามขึ้นมาท้ายชื่อคนที่มาคอมเมนต์เรา กดติดตามได้เลย วันก็กดไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยค่ะ ไม่ได้มาบล็อก ไม่ได้มาปิดกั้นการมองเห็นใดๆทั้งสิ้นเหมือนใน YouTube คือเขากระตุ้นให้เราแชร์ กระตุ้นให้เรากดติดตามกันเยอะๆ กระตุ้นให้เราดูกันและกัน ทุกวันนี้วันเห็นคนที่เขาผ่านการสร้างรายได้เขาบอกว่าทำไมยอดวิวตก ทำไมยอดวิวน้อยจัง แต่วันขอบอกว่าอย่างตัววันเอง วันมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองทำคลิปดี นะคะ เพราะฉะนั้นยอดวิวของวันไม่ต่ำกว่า 10,000 วิวต่อ 1 คลิปเลยในเพจนะ ผลสุดท้ายอ่ะที่ทุกคนเปิดสร้างรายได้ไปแล้ว ผลสุดท้ายว่าเราจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนแบบยั่งยืนไหม อันนั้นมันคือฝีมือและการพัฒนาตัวเองจริงๆ เราผ่านมันไปได้ง่ายๆ อย่างหมอวริศจะมีเส้นทางลัดให้ทุกคน แล้วเขาก็ทำคลิปสอนไว้เยอะแยะมากมายเลยในช่อง YouTube บ้านหมอสอนทำ YouTube แต่สิ่งสุดท้ายอะไรที่จะอยู่กับเรายั่งยืนที่สุด